เฮ้ยเดี๋ยวจังน้ำหนักก่อน
เมื่อหัวหน้าอยากรู้น้ำหนักที่แท้จริง
ว่ากินไปจะได้วันนี้
เออพูดแล้ว
แล้ววันผูกมาเจ้าขี้ออกมันจะเหลือแต่หือ
เออมันจะเหลือกี่กิโล พูดแล้ว
อุ้ยยืนกับบ่เป็น
เออเออบ่เป็นละนี่ เมาอย่างโดนตัวไหนมา มีตะหือ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดไหนเอากระเป๋าออกบ่
โอ้
กระเป๋ามีกี่กิโล
โอ้ยนี่มันนักอันนี้มันนักอ๋อ
เออเออเออเอาขวาเนี่ยเอาเอาตีอยู่ในมือออก
ใช่
มีกี่กิโล ตีกำอยู่เนี่ย
อ๋ออีก
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
เอาออกคือหมด
เอาหมดอ่ะ
อ่ะ ถอดเสื้อ แก้เสื้อพอเหรอ
เฮ้ยอายเขา
เออจีไอเท่แก้เสื้อพอเหรอ
เจ็ดสิบหกครึ่ง
เจ็ดสิบหกกึ่ง ตะกี้มีตะหือก็
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดปาดอันกระเป๋าไปสองโลแล้วบ่ เอาแก้เสื้อพอเหรอ แก้เสื้อพอเสื้อมีกี่ขีด
ใช่ แต่ว่านี่บ่ถึงเจ็ดสิบ
ห้อยไว้เสื้อมีกี่ขีด เอาละบัดทีนี้ พอเนอะ อายเขาก็นะ
โอ้ต่อเก่าฮะ
เฮ้อแล้วพอเตียวดู
อ๋อไม่ได้วางเดี๋ยว
เอาพอเตียวดู เอาเหลือกี่ขีด
เจ็ดสิบห้าครึ่ง
เจ็ดสิบห้ากึ่ง แก้เตียว
แต่ว่ามันเจ็ดสิบ
แก้เตียว
เขาก็หันกัน
เอออายเขาก็เหรอถ้าอายก็ไปยาก เอาแต่
เจ็ดสิบเจ็ดนั่นน่ะเจ็ดสิบ
โอ้ยแต่ละ อันนี้ของแท้ ของแท้มาก เอาขึ้นไป เหลือตัวใด เหลว ลงไปแหมตะฮือ
ค่อยๆกันเดี๋ยวมันจะพุ่ง
อุ้ยอายเขา อายกว่านี้ ตะฮือ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบ โอ้ ลงไปสี่กิโลปุ๊บ
มันนักเดียวไหน เอาถุงนอก
เอ็กซ์เซอรี่ออกคือหมด พูดแล้ว ตะหือ
เจ็ดสิบสี่มันนักเดียวไหน
โอ้